สวัสดีครับนี่เป็นอีกวิดีโอหนึ่งว่าท่านจะใช้ CS Info ยังไงดี ผมจะปูพื้นฐานให้ท่านเองหนึ่งก่อนที่ท่านจะใช้ CS Info ได้ดี สิ่งหนึ่งที่ท่านต้องเข้าใจคือเรื่อง Market Structure Market Structure เนี่ยเป็นการอ่านว่าโครงสร้างตลาดเป็นยังไงครับคือหลักการทั่วๆไปเราดูหลักการพัฒนาโครงสร้างราคาใช่ปะอย่างเช่นหลักการทั่วๆไปเราก็จะมองพื้นฐานความรู้ทั่วๆไปในการทำเทรนหรือหลักการของดาวเงี้ยที่ในการทำเทรนยังไงใช่ปะหลักการเบื้องต้นอย่างเช่นราคาถ้าราคาจะขึ้นคุณต้องเห็นอย่างนี้ต้องเห็นอย่างนี้ คุณต้องเห็นอย่างนี้นี่คือหลักการเบื้องต้นมาก็ว่าหนึ่งคุณต้องเห็นราคาเนี่ยสมมติอันนี้เป็นจุด high จุด low ใช่ปะจุด high คุณต้องเห็นสิ่งแรกที่คุณเห็นถ้าเทรนขึ้นเนี่ยคุณต้องเห็นนะ low ตัวนี้มันสูงขึ้น low ตัวนี้คือ low ใหม่เนี่ยคือในภาษาทฤษฎีภาษาเชิงที่เขาเรียกว่า high low มันต้องสูงขึ้นกว่า low นี้ใช่ปะแล้ว high ตัวนี้ต่อมา high ตัวนี้ต่อมาก็ต้องสูงขึ้นกว่า high ก่อนนี้ ดังนั้นตัวนี้ก็เป็น high high ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องการเห็นคือการพัฒนาการ swing high swing low ใช่ปะเช่นอย่างตัวนี้ ถ้าคุณเห็นเทรนขึ้นเนี่ยสิ่งที่คุณต้องการเห็นในทฤษฎีดาวหรือทฤษฎีทำเทรนคุณต้องเห็นหนึ่งราคาต้อง break high คุณเห็นอย่างนี้อย่างถ้าคุณจะเทรดตัวนี้ใช่ปะคุณจะเทรดตัวนี้ คุณอาจจะมองว่าเอ้ยตัวนี้มันอาจจะยังไม่ชัดเจนพอจนกว่าราคา break high คุณอาจจะเห็นหนึ่งตัวนี้ราคา high สูงขึ้นมาจริงตัวนี้ถ้าเทียบกับตัวนี้คุณเห็นไหม high low จริง แต่ราคายังไม่ break high ได้คุณเห็นว่านี่คือราคาเบรกนะตรงเนี้ยพอราคาเบรกตัวนี้พอราคาเบรกตัวนี้เบรกตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยลักษณะเราก็จะดูลักษณะการเบรกใช่ปะลักษณะการเบรกตัวนี้ คือถ้าท่านเข้าใจลักษณะการเบรกหรือโครงสร้างที่เปลี่ยนไปอย่างนี้และท่านใช้ CS Info ในการเข้าเทรดที่จะเทรดด้วยความมั่นใจสูงมากขึ้น ท่านจะรู้ว่าค่า CS Info มันเปลี่ยนแล้วจังหวะ timing ไหนในการเทรดท่านควรจะเทรด break out break out ตรงนี้คือ break high หรือเทรดตอนที่ราคา pull back หรือกลับมา test ตรงที่ swap level หรือ test ตรงที่ support level ที่เป็น low ใหม่ที่พัฒนาเป็น high low ขึ้นมาอย่างนี้ ดังนั้นคือ CS Info มันจะบอก timing หรือบอกว่าพื้นที่ที่ไหนที่แข็งพอที่คุณควรจะเข้าเทรดตัวเลข เพราะอย่าลืมว่าหลักการ CS Info ใน CS Info ตัวนี้ CS Info ตัวนี้ที่ผม <coughs> อธิบายก่อนวิดีโอนี้คือมันไม่ได้หาค่าแค่ จากค่าคู่เงินคู่เดียวมันอ่านจาก อย่างเช่นตัวนี้ EU มันไม่ได้หาแค่อย่างเช่นค่า USD มันไม่ได้หาแค่จาก EU อย่างเดียว USD ตัวนี้ USD อย่างเช่น USD ตัวนี้มันหามาจาก 7 ค่าเงินใช่ปะมาทั้ง AU EU GU NZD UCAD อย่างเงี้ยพวกนี้แล้วได้ค่าเฉลี่ยของค่าของการ แข็งของ US เป็นยังไงปะดังนั้นคือข้อดีของการหาค่าแบบนี้แบบ correlate หลาย ๆ คู่เนี่ยมันทำให้เราได้สัญญาณกองโมเมนตัมที่น่าเชื่อถือมากขึ้นกว่าหาจากคู่เงินเดียวแล้วกลับมา ดังนั้นเวลาคุณเทรดใช่ปะในเวลาคุณเทรดคุณต้องดูตัวนี้ให้เป็น คือเขาเรียกว่าอ่าน Market Structure เป็นคุณดูอย่างนี้เราดูอย่าง ผมจะลากให้ท่านดูนะครับ คุณดูอย่าง Market Structure คุณเห็นไหมนี่คือ high ลากลงมาตรงนี้ ตรงนี้ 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 spike ขึ้นมาตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้มาแถวเดิมเนี่ย แล้วก็ผมจะลากแค่นี้ก็แล้วกัน ผมจะลากแค่นี้ก็แล้วกัน แล้วก็ลงมาตัวนี้นะครับ เราดู คุณเห็นไหมว่า ไอตัวนี้ผมอธิบายขาขึ้นตัวนี้ผมอธิบายขาลง สิ่งแรกที่เราควรจะเห็นเนี่ย สิ่งแรกที่เราควรเห็นใช่ปะคุณควรจะเห็นสิ่งที่เขาเรียกว่า impulsive move คุณเห็นไหม impulsive move อย่างนี้คือตัวนี้เราเรียกว่า impulsive move ตัวนี้ ตรงนี้ impulsive move ตัวนี้ ลงมา impulsive move คุณเนี่ยควรที่จะเบรกแนวรับแนวต้านคุณเห็นไหมคือตัวนี้มัน break high low ตรงนี้ break high low เห็นปะ break high low ตรงนี้นั่นหมายความว่าคือถ้าเราคุยเรื่องออเดอร์ คือหมายความว่าฝ่าย sell มากกว่าออเดอร์ตัวนี้ที่สามารถเบรกได้ส่วนมากจะมาจากการเข้าเทรดไม่ใช่แค่ออกจากการเทรดอย่างเดียว เพราะว่าราคาสามารถ break high หรือ break low ได้เนี่ยส่วนมากก็จะมาจากเกิดจากการเข้าเทรดเป็นหลัก ดังนั้นคุณเห็นว่าถ้าคุณเทรดลักษณะนี้ถ้าคุณเทรดตรงนี้เบรกตัวนี้คุณจะเทรดยาก หลักการทั่วไป breakout เนี่ย breakout เนี่ยมันค่อนข้างจะเสี่ยงสูงใช่ป่ะ breakout ถ้าเราเทรดตรงนี้ แต่ถ้าเราเทรดตรงนี้ตรงที่ราคากลับมา ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงที่กลับราคากลับมาทำเขาเรียกว่าตรงที่ราคากลับมา test หรือกลับมา corrective คือมา test impulsive move ตรงนี้ test momentum ตรงนี้ ถ้าภาษาอะไรภาษาทำเทรนเขาก็เรียกว่าตรงนี้ impulsive move ตรงนี้เขาเรียกว่าตอนที่ราคาย่อกลับมาเนี่ย ตอนที่ราคาย่อกลับมาแล้วหยุดแล้วจบตรงนี้เขาเรียกว่า corrective move ก็จะเป็นการทดสอบโมเมนตัมตัวนี้ป่ะ ดังนั้นจุดง่ายที่สุดคุณเห็นไหมจุดง่ายที่สุดตรงเนี้ยคือถ้าคุณเห็น impulsive move เกิดขึ้น impulsive move เกิดขึ้น คุณเห็นราคาหยุดตรงนี้ หยุดตรงนี้ปั๊บ แล้วต้องเริ่มไม่ใช่หยุดตรงนี้นะครับ ค่าเปลี่ยนแปลงเริ่มดันลงมาหมายว่าเริ่มprice structure เริ่มดันลงมาตัวนี้หมายความว่าราคาเริ่มสัมพันธ์กับ impulsive move ตรงนี้ นั่นคือสัญญาณที่คุณจะเปิดเทรด คุณก็ใช้หลักการตัวนี้หลักการเปลี่ยนเทรนตัวนี้ในการเทรด currency CS Info ที่ผมอธิบายคุณนะว่าถ้าคุณเทรดตรงนี้1อ่ะคุณดูตรงนี้1แล้วคุณมาเทรดตรงนี้1คุณเห็นไหมตรงนี้1แล้วคุณมาเทรดตรงนี้1คุณเห็นไหมว่าเนี่ย คือค่าตรงนี้มันจะทำให้ท่านเทรดง่ายเรากลับไปดู ตัวนี้ผมจะอธิบายดูเรากลับไปดูตรงที่ชาร์ตเกิดขึ้น เรากลับมาดูตรงที่ของ EU อ่ะ เมื่อกี้4ชั่วโมงเมื่อกี้4ชั่วโมงพอดีผมไม่ได้ตั้ง ทดสอบ4ชั่วโมงนะครับ ผมตั้งหมายว่าไงคือค่าในการหาค่า strength เนี่ยผมตั้งอิง time frame น้อยกว่านั้นคือผมตั้งอิงแค่1ชั่วโมงเป็นหลักดังนั้นผมก็จะอิงจาก1ชั่วโมงชาร์ต1ชั่วโมงเป็นหลัก เราดูตัวอย่างที่ว่าเราเห็นจากภาพเมื่อกี้เราเห็นตัวอย่างไหนที่ชัดเจนคุณเห็นไหมว่า <coughs> ผมอธิบาย ตัวที่ผมเห็นชัดเจนที่สุดคุณเห็นไหมตรงนี้ที่ผมเห็นชัดเจนที่สุดตรงนี้ราคาเบรกตรงนี้ลงมา เนี่ยผมเห็นชัดเจนตรงนี้ผมเห็นชัดเจนตรงนี้เนี่ยผมเห็นชัดเจนตรงนี้ เราลากกลับมาดูตรงนี้ว่ามันเป็นอย่างที่ผมอธิบายไว้ป่ะ โอเคผมเห็นชัดเจนตรงนี้ครับคุณดูตรงนี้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 แสดงว่าตรงนี้ราคา sideway ตรงนี้ราคา sideway คุณเห็นไหมราคาลงมาลงมาตรงนี้ คือ low เดิมอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว low เดิมอยู่ตรงนี้อยู่แล้วคุณเห็นไหม low เดิมอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว ราคาพยายามหลายวัน หลายวันหลายวันไม่ไปไหนหลายวันหลายวันไม่ไปไหน แสดงว่า เป็นการสะสมออเดอร์หรือเปล่าช่วงสะสมออเดอร์หรือเปล่าหรือช่วง sideway หรือช่วงอะไรก็แล้วแต่ที่ง่ายๆคือถ้าราคาวิ่งลักษณะอย่างเงี้ย สำหรับเรารายย่อยที่มีทุนจำกัดมันจะทำให้เราเทรดยากเราไม่ต้องการเทรดลักษณะนี้เราต้องการเทรดตอนที่เราเห็นช่วง impulsive move เกิดขึ้น หรือช่วงที่โมเมนตัมเปิดเผยว่าราคาใหญ่เขาเทรดหรือเปล่าหลักการเมื่อกี้นะที่ผมอธิบายว่าต้องเบรกประกอบคุณเห็นว่านี่คือ เราไล่ดูมันเบรกไงตอนนี้ราคาทำเทรนลงเราว่าราคาทำเทรนลงนะครับ ลงมาตรงนี้ลงมา เรา mark จุด high จุด low แล้วนี่ high ให้ต่ำลงมา ต่ำลงมา คุณเห็นว่า low แถวนี้ low อยู่แถวเดิม อยู่แถวเดิมแสดงว่าสะสม demand สะสมเรื่อยๆ demand เริ่มแข็งเพราะราคาไม่สามารถเบรกมาไว้แต่ตอนนี้ลงมาอาจจะเป็นการเขาเรียกว่าเรียกแขกดึงออเดอร์เข้ามาเพื่อต้องการสะสมมากขึ้น เราไอ้ตรรกะพวกนี้ต้องศึกษาเรื่อง order flow นะครับก็อย่าเข้าใจนะครับ ตรงนี้ผมพยายามอ่านจาก structure เป็นหลักลงมา คุณได้ว่าดังนั้น ตรงนี้ลงมาตรงนี้จึงไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่ใช่เรื่องแปลกหมายว่าเพราะตอนนี้คือราคาที่ขึ้นไปพยายามดันดันขึ้นไปสะสมออเดอร์ใช่ปะ low low อยู่ตรงนี้ การที่ราคาจะ break low ลงมาเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าถ้าคุณจะเข้าเทรดถ้าคุณเข้าใจหลักการ order flow คุณจะรู้ว่าตรงนี้ถ้าจะเข้าเทรดจำเป็น ที่ต้องใช้ประโยชน์ตรงนี้เพื่อล่า liquidity ฝ่ายตรงข้ามเพื่อดันราคาขึ้นง่ายดังนั้นหมายความว่าถ้าคุณเป็นขาใหญ่คุณจะล่า stop ตรงนี้ เพื่อเข้าเทรดตำแหน่งราคาที่ดีกว่าเป็นเรื่องปกติตรงนี้ ดังนั้นถ้าเราเป็นรายย่อยตรงนี้ เราอาจจะไม่แน่ใจเพราะว่า ราคาจะลงก็ได้จนกว่าราคาขึ้นมาตรงนี้ป่ะจนกว่าโมเมนตัมกลับมาตรงนี้ตรงจนกว่าตั้งแท่งเทียนตัวนี้ นี่เราเริ่มมั่นใจว่าพอแท่งเทียนตัวนี้กลับขึ้นมาแสดงว่าตอนที่ราคา break ลงมานี้ break low 2 low ลงมา แสดงว่าเขาต้องการ liquidity ตรงนี้เพื่อเข้าเทรดตำแหน่งที่ดีกว่า เรารู้ได้ไงอาจจะถามเรารู้ไง เรารู้เพราะว่าบาร์ตัวนี้กลับขึ้นมา บาร์ตัวนี้กลับขึ้นมา และบาร์ตัวนี้กลับขึ้นมาหลังจากที่ลงไปเนี่ย ตัวนี้คือ ภาษาตัวนั้นคือ stop hunt และ stop เพื่อเข้าเทรดแล้วเราดูค่า strength ที่เราเห็น คุณเห็นไหมว่าค่า strength ที่คุณเห็นตรงนี้ ค่า strength ที่เราเห็นค่อนข้างชัดเจนขึ้นปื๊ดขึ้นมาแสดงว่าเกิดจากการเข้าเทรดตรงนี้แหละคุณเห็นว่าตรงนี้ราคาเบรกที่ผมบอกราคา break impulsive move นี่ high อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ impulsive move คุณเห็นไหม impulsive move ราคาเบรกขึ้นมาตรงนี้ คุณเห็นไหมเบรกขึ้นมาตรงนี้เบรกขึ้นมาตรงนี้ ตรงเนี้ยเราจะรู้ว่าเราควรจะเทรดตรงนี้ ตรงที่เป็นต้นตอ ตรงที่เป็นต้นตอ <coughs> หรือตรงที่เป็น swap level ตรงนี้ <coughs> เราใช้ CS Info ในการดู คุณดู CS Info เราลาก CS Info ไป คุณเห็นไหมว่าเนี่ยค่ามันไม่ drop ลงเลยพอขึ้นมาตรงนี้ค่าย้อนหลังก็อยู่บวกตลอดเห็นปะอยู่บวกตลอดเห็นปะมีตัวนี้ drop ลงมา drop ลงมาคุณเห็นไหม drop ลงมาตรงนี้เนี่ยตรงนี้เป็น timing ในการก็เทรดคุณแล้วตรงนี้ คุณเห็นว่าตรงนี้คุณเพราะทำไมสนใจเพราะว่าอย่าลืมว่าตรงนี้ผมอิง impulsive move ตรงนี้คุณเห็นไหม นี่ impulsive move ตรงนี้นี่ตรงนี้ผม mark ไว้ ถ้าตัวนี้ผมก็จะ mark ไว้ตรงนี้นี่คือ impulsive move ถ้าผมลากตัวนี้ นี่ผมก็จะ mark impulsive move ผมตรงนี้อินดี้ผมจะ move impulsive move ดังนั้น มันก็จะให้ผมสังเกตง่าย แล้วก็พอราคามาตรงนี้ ผมก็จะเข้าเทรดตรงนี้ มันก็จะเข้าหลักการตัวนี้พอดีเห็นปะ เข้าหลักการตัวนี้ หลักการตัวนี้พอราคาเบรกลงมา อย่างตัวนี้นี่พอราคาเบรกขึ้นไป หลักการตัวนี้คุณเทรดตัวที่ราคาจบ pullback จบที่ corrective move จบได้ง่ายแบบนี้คือหลักการถ้าคุณเข้าใจหลักการอ่าน market structure อย่างนี้ แล้วคุณใช้ CS Info ประกอบ คุณจะเข้าเทรดพื้นที่ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้ได้ง่าย พื้นที่ตรงนี้ได้ง่าย พื้นที่ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้ หรือในทางกลับกันถ้าคุณเทรดขาขึ้นใช่ป่ะในทางกลับกันถ้าคุณเทรดขาขึ้น คุณก็จะเทรดพื้นที่ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้ได้ง่าย เพราะนี่คือ impulsive move ของคุณใช่ป่ะเราต้องดูนี่ impulsive move ของคุณขึ้นมา เนี่ยคุณเทรดตรงนี้ ตรงนี้ แล้วตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้ มันก็จะเปิดโอกาสให้คุณได้ง่ายหรือคุณเทรดตรงนี้ นี่คือหลักการดังนั้น ถ้าคุณเข้าใจ Market Structure ง่ายๆก็คือถ้าคุณไม่ต้องการจะคุณศึกษาเกี่ยวกับ การกำหนด Impulsive Move เนี่ยกำหนด Impulsive Move อย่างไร ในการกรองคุณภาพและ2นะคุณใช้ CS Info ในการยืนยัน ค่า strength ที่ผมบอกค่า strength ที่ผมบอกในการยืนยันตัวนี้ ค่า strength ที่ผมบอกในการยืนยัน Impulsive Move ของคุณว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า มันก็จะเป็นการกรอง Impulsive Move คุณไประดับหนึ่งในตัวด้วย ว่าเขาก็เทรดว่าโมเมนตัมที่เกิดขึ้นตรงนั้นเป็นการ เคลื่อนไหวจากการเข้าเทรดหรือการออกเทรดเป็นหลัก เพราะอย่าลืมว่าออเดอร์ที่มาเนี่ยออเดอร์ที่มาเนี่ย มันมาทั้งจากการเข้าเทรดและการออกเทรดใช่ปะ แต่ถ้าขาใหญ่เขาต้องการดันราคาไปทางใดทางหนึ่ง เราโฟกัสที่ว่าต้องเปิดเผยให้เราเห็นข้อมูลว่าเอ้ยออเดอร์ตรงนั้น imbalance ตรงนั้นที่สะท้อน demand supply มันเปลี่ยนข้างเนี่ยมาจาก การเข้าเทรดเป็นหลัก พอคุณเห็นการเข้าเทรดเป็นหลักนะคุณก็จะเทรดตามโมเมนตัมได้ง่าย ยิ่งคุณใช้ CS Info เข้าไปประกอบอย่างนี้ คุณก็จะเทรดถูกจุดได้ง่ายว่าเอ้ย timing ในการเทรดมันอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้เริ่มเปลี่ยนแปลงกลับมานะคุณก็จะเทรดลักษณะนี้ นี่คือการอ่าน Market Structure ใช้กับ CS Info นะครับ โอเคนะครับ